วันนี้นะครับก็จะมานะครับเสี่ยง ตีฆ้องนะครับว่า ถ้า จะทำการใหญ่หรือจะทำอะไรยังไง นะครับถ้ามาตีฆ้อง แล้วฆ้องเสียงดังก้องกังวานเป็นที่ประจักษ์ นะครับการนั้นก็จะสำเร็จนะครับผมเนี่ยจะมีโปรเจกต์ ในการทำงาน ในช่วงของปีใหม่ นะในช่วงของเดือนมกรา ปี 67 นะครับขึ้นปีใหม่ นะคริสต์ศักราชก็ 2024 นะมกรานี้นะครับก็จะมีโครงการไปทำพิธีกรรมที่เขาไกรลาสนะประเทศ ทิเบตนะครับก็จะเป็นในลักษณะของกลุ่ม ทัวร์เขาจะมีการทำทัวร์กัน นะแล้วก็จะให้ผมเป็นพิธีกรรมนะครับไปทำพิธีให้กับองค์พ่อพระศิวะ นะครับนะก็วันนี้ ก็คือวันที่พระราหูย้ายพอดีนะครับวันที่ 18 ตุลาปี 66 นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเสี่ยงฆ้องดูนะครับว่าโครงการหรือโปรเจกต์นี้ของผมเนี่ย นะครับจะสามารถ นะประสบผลสำเร็จนะครับดังที่หวังได้ไหมนะครับจะ ก้องกังวานไหมนะครับหลักการก็คือท่องนะโม3จบนะครับแล้วก็บอกกล่าวนะครับแล้วก็ เทวดาเนาะแล้วก็ทำการลูบนะดูว่าจะดังไหมอ่ะ เดี๋ยวให้ อ้อม มันหน่อย นะครับก็นะครับเป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับในเรื่องของ ปาฏิหาริย์ นะครับผมก็ไม่เคยตีฆ้องที่ดังได้มากขนาดนี้ นะครับก็ เดี๋ยว นะฮะให้รู้ว่าในเรื่องของเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับนะก็สาธุครับ